สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงจากอวกาศ Podcast นะคะ รายการที่จะพาคุณเอ่อออกนอกโลกไปสู่ความคิดในอวกาศกันสักพักค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ คือเรื่องสสารมืดหรือ dark matter สิ่งที่แบบ ลึกลับมากเขาว่ามีอยู่เต็มจักรวาลเลย แต่เรากลับมองไม่เห็นสัมผัสก็ไม่ได้ แล้ว นักวิทยาศาสตร์เขารู้ได้ยังไงล่ะคะว่ามันมีอยู่จริง วันนี้เราจะมาลองสำรวจเรื่องนี้กันจากข้อมูลจากงานวิจัยที่มีอยู่ตอนนี้ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าจักรวาลทั้งหมดเนี่ยเป็นเหมือนเค้กก้อนใหญ่ ๆ สิ่งที่เรามองเห็นที่เราจับต้องได้พวกดาวเคราะห์ดาวฤกษ์กาแล็กซี่เลยพวกเนี้ยค่ะ มันเหมือนแค่ แบบว่าไอซิ่งบางๆ บนหน้าเค้กเองค่ะ นิดเดียวจริง ๆ คิดเป็นแค่เอ่อราวๆห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แต่เนื้อเค้กส่วนใหญ่เลยที่มองไม่เห็นนะ เกิน หนึ่ง ใน สี่ หรือประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดเลยค่ะ คือสิ่งที่เรียกว่าสสารมืดนี่แหละ มันคือสสารรูปแบบหนึ่งที่ไม่ทำปฏิกิริยากับแสงหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใดๆเลยค่ะ ก็เลยตรวจจับมันตรงๆไม่ได้
ใช่ครับ คือถึงจะมองไม่เห็นตัวมันนะ แต่เราเห็นผลกระทบของมันชัดเจนมาก ผ่านแรงโน้มถ่วงครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลย ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ค่อนข้างมั่นใจว่า เออสสารมืดเนี่ยมันต้องมีอยู่จริง หลักฐานที่แบบว่าชัดเจนมากๆเลยนะครับ คือการหมุนของกาแล็กซี่ ลองนึกภาพกาแล็กซี่หมุนๆนะครับ ดาวฤกษ์ที่อยู่ตรงขอบๆนะครับ ขอบนอกๆเลย มันโคจรเร็วมาก เร็วกว่าที่ควรจะเป็นเยอะเลย ถ้าเราคำนวณจากมวลของดาวกับแก๊สที่เราเห็นทั้งหมด มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็น แต่ต้องมีมวลเยอะมากๆ คอยส่งแรงโน้มถ่วงมาดึงดึงมันไว้ ไม่ให้ดาวพวกนั้นมันหลุดกระเด็นออกไป ซึ่งไอ้มวลที่หายไปที่เรามองไม่เห็นนั่นแหละครับ ก็คือบทบาทของสสารมืด
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ มวลที่มองไม่เห็นคอยดึงไว้เอ่อแล้วแบบนี้มีใครพยายามอธิบายเรื่องที่ดาวหมุนเร็วผิดปกติด้วยทฤษฎีอื่นไหมคะ แบบว่าไม่ต้องมีสสารมืดก็ได้อะไรแบบนี้ หรือว่าแนวคิดเรื่องสสารมืดนี่คือแบบเป็นที่ยอมรับสุดๆ แล้วค่ะตอนนี้
หลักฐานส่วนใหญ่ในปัจจุบันทั้งเรื่องการหมุนของกาแล็กซี่ ปรากฏการณ์อื่น ๆ หรือว่าแบบจำลองการกำเนิดจักรวาลเองก็ตาม ทั้งหมดนี้มันยังสนับสนุนแนวคิดเรื่องสสารมืดมากกว่าครับ คนที่จุดประกายเรื่องนี้คนแรก ๆ เลยคือฟริตซ์ ซวิกกี้ครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามสาม นู่นเลยนะ เขาไปศึกษากลุ่มกาแล็กซี่โคมา แล้วก็พบว่าการเคลื่อนที่ของกาแล็กซี่ในกระจุกนั้นน่ะ มันต้องมีมวลอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นอีกเยอะมากเลย ถึงจะอธิบายได้ว่าทำไมมันเกาะกลุ่มกันอยู่ได้
โอ้โห ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม นานมากแล้วนะคะ
ใช่ครับ นานมากแล้ว แล้วก็มีหลักฐานอื่น ๆ อีกนะครับ อย่างเช่น ปรากฏการณ์เลนส์ความโน้มถ่วง หรือ gravitational lensing คือแสงจากกาแล็กซี่ไกลๆเนี่ย พอเดินทางผ่านกลุ่มสสารมืด แสงมันก็จะถูกมวลของสสารมืดเนี่ยเบี่ยงเบนเส้นทางไปทำให้ภาพกาแล็กซี่ที่เราเห็นมันดูบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวๆไป เหมือนมองผ่านเลนส์ที่ไม่เรียบ แล้วก็ยังมีเรื่องโครงสร้างขนาดใหญ่ของจักรวาลด้วยครับ ที่เป็นเหมือนใยแมงมุมอ่ะสสารมืดมันทำหน้าที่เหมือนเป็นเอ่อเป็นนั่งร้านให้สสารปกติ ค่อยๆมารวมตัวกัน เกิดเป็นกาแล็กซี่เป็นกระจุกกาแล็กซี่แบบที่เราเห็นทุกวันนี้ครับ
โห ฟังดูซับซ้อนจังค่ะ เหมือนเป็นนักสืบเลยนะคะเนี่ย คือเรารู้ว่ามีผู้ต้องสงสัยอยู่แน่ๆ จากร่องรอยที่ทิ้งไว้ ก็คือผลจากแรงโน้มถ่วง แต่เราไม่เคยเห็นหน้าตาตัวจริงเลย และอย่างนี้นักวิทยาศาสตร์เขาจะไปตามหาตัวจริงของมันได้ยังไงคะ ในเมื่อมันทั้งล่องหนแล้วก็แบบไม่ยอมมีปฏิกิริยาอะไรกับเราเลย
นั่นแหละครับ คือความท้าทายใหญ่หลวงเลยจริง ๆ นักวิทยาศาสตร์ก็เลยต้องใช้วิธีตามล่าแบบเอ่อเรียกว่าทางอ้อมแล้วกันครับ แบ่งเป็น สอง แนวทางหลักๆ แนวทางแรกคือพยายามสร้างมันขึ้นมาเองเลยในห้องทดลอง อย่างเช่นที่เครื่องเร่งอนุภาค แอล เอช ซี ที่เจนีวา เขาพยายามชนอนุภาคโปรตอนด้วยพลังงานสูงมากๆ เพื่อว่ามันจะเกิดอนุภาคแปลกๆ ใหม่ๆ ที่อาจจะเป็นส่วนประกอบของสสารมืดหลุดออกมาให้เราตรวจจับได้ อย่างเช่นอนุภาคสมมุติที่เรียกว่า วิมส์ นะครับ
อ๋อ ชนเพื่อให้เกิดของใหม่ขึ้นมา
ใช่ครับ ส่วนอีกแนวทางหนึ่งก็คือการดักรอสังเกตการณ์จากในธรรมชาตินี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นการใช้กล้องโทรทรรศน์อวกาศอย่างฮับเบิลหรือภารกิจล่าสุดอย่างยานยูคลิดของ อี เอส เอ องค์การอวกาศยุโรป พวกนี้จะพยายามสร้างแผนที่การกระจายตัวของสสารมืด โดยดูจากผลของเลนส์ความโน้มถ่วงในสเกลใหญ่ๆทั่วจักรวาล หรืออีกวิธีที่น่าสนใจมากคือ สร้างห้องทดลองใต้ดิน ลึกมากๆเลยอย่างที่จินผิงในจีนนะครับ เขาใช้ชั้นหินนานาของโลกเนี่ยเป็นเกราะกำบังพวกสัญญาณรบกวนต่างๆจากอวกาศ แล้วก็ตั้งเครื่องตรวจจับที่ไวมากๆรออยู่ข้างล่าง เผื่อว่าจะมีอนุภาคสสารมืดสักตัว บังเอิญวิ่งทะลุโลก ทะลุหิน ลงไปชนกับอะตอมในเครื่องตรวจจับพอดี
โห ต้องไวจริง ๆ นะคะเนี่ย
ใช่ครับ ต้องไวมาก ๆ แล้วก็ต้องอาศัยความร่วมมือระดับนานาชาติเยอะมากครับ ทั้ง NASA อี เอส เอ เจ เอ็กซ์ เอ แล้วก็อีกหลาย ๆ ที่เลย
สรุปแล้วนะคะ สสารมืดเนี่ยก็คือส่วนประกอบหลักที่มองไม่เห็นของจักรวาล มีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในการก่อร่างสร้างโครงสร้างต่างๆ กาแล็กซี่เอยอะไรเอยแต่ว่าตัวตนแท้ ๆ ของมันนี่สิ ยังคงเป็นปริศนาแบบว่าดำมืดสมชื่อเลยเนาะ
ถูกต้องเลยครับ คือหลักฐานทางอ้อมมันค่อนข้างชัดเจนนะว่า มันต้องมีอยู่จริง แล้วก็มีเยอะมากๆด้วย แล้วไอ้เจ้าสิ่งที่มองไม่เห็น แต่มีแรงโน้มถ่วงมหาศาลเนี่ย มันคืออะไรกันแน่
นั่นล่ะค่ะคำถามใหญ่ คือมันมีสมมุติฐานเยอะมากเลยค่ะ
มีผู้ต้องสงสัยตัวไหนเด่นๆบ้างครับ
ตัวเต็งที่ถูกพูดถึงมานานมาก ๆ นะคะ คือ WIMPs ค่ะ หรือ Weakly Interacting Massive Particles
อนุภาคหนักที่มีปฏิกิริยาแบบอ่อน
ใช่ค่ะ หนักแต่ว่าทำปฏิกิริยากับสสารปกติยากมาก ๆ แทบจะไม่ชนอะไรเลย นอกจากผ่านแรงโน้มถ่วงกับแรงนิวเคลียร์อย่างอ่อน ซึ่งเอ่อมันถูกทำนายไว้ในทฤษฎีที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกชื่อสมมาตรยิ่งยวด หรือ Supersymmetry
อ๋อ ที่ว่าอนุภาคทุกตัวมีคู่แฝดที่หนักกว่า
ประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าการทดลองค้นหา WIMPs เนี่ยทำกันมาหลายสิบปีแล้วนะคะ อย่างเข้มข้นเลย แต่ก็ยังยังไม่เจอสัญญาณที่ชัดเจนจริงๆสักที
ก็เลยทำให้ความมั่นใจใน WIMPs มันเอ่อลดลงไปบ้าง
ก็มีส่วนค่ะทำให้นักวิทยาศาสตร์เริ่มหันไปมองตัวเลือกอื่นมากขึ้น อย่างเช่น Axion
อันนี้ต่างจาก WIMPs เลย
ต่างกันมากค่ะ Axions เนี่ยถูกเสนอมาด้วยเหตุผลอีกอย่างเลย คือเพื่อแก้ปัญหาในฟิสิกส์ควอนตัมที่เรียกว่า strong ซี พี problem ซึ่งเกี่ยวกับสมมาตรบางอย่างของแรงนิวเคลียร์อย่างเข้ม
และมันดันอาจจะเป็นสสารมืดได้ด้วย
ใช่ค่ะ คือมันมีคุณสมบัติที่อาจจะเข้าข่ายพอดี เป็นอนุภาคที่เบามากๆมากๆ ตรงข้ามกับ WIMPs เลย แต่ก็มีปฏิกิริยาอ่อนมากๆเหมือนกัน การค้นหา Axions ก็กำลังทำกันอย่างจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยนะครับ ถ้าเจอเนี่ย
<laughs> ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีแนวคิดอื่น ๆ อีกนะคะ
ครับ มีอะไรอีกบ้างครับ
เช่นนิวทริโนชนิดปลอดเชื้อ sterile neutrino ค่ะ คล้ายๆนิวทริโนปกติ แต่ไม่ทำปฏิกิริยาผ่านแรงอย่างอ่อนเลย ทำผ่านแค่แรงโน้มถ่วงเท่านั้น
อืมอืม
หรือไอเดียที่อาจจะฟังดูหลุดโลกไปหน่อย คือภาคมืด
ภาคมืด
ค่ะ คือแนวคิดที่ว่าบางทีอาจจะมีอนุภาคชุดใหม่ และอาจจะมีแรงพื้นฐานชุดใหม่อีก ที่อยู่ในโลกคู่ขนาน หรือภาคที่มืดมิดไม่ยุ่งเกี่ยวกับภาคสว่างของเราเลย ยกเว้นแต่ผ่านแรงโน้มถ่วงเท่านั้น
โห อันนี้ไปไกลเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นแนวคิดที่พยายามจะอธิบายว่าทำไมเราถึงหาสสารมืดไม่เจอสักที บางทีมันอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้มากๆก็ได้
ฟังดูแล้วการตามหาคำตอบนี้มันท้าทายจริง ๆ นะครับ และถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเราไขปริศนานี้ได้สำเร็จ ไม่ว่าคำตอบจะเป็น WIMPs Axions หรือไอเดียใหม่ ๆ เลยก็ตามแต่ มันจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราไปมากน้อยแค่ไหนครับ
โอ้โห เปลี่ยนแบบพลิกวงการเลยค่ะ อย่างแรกสุดเลยคือ มันจะเป็นการทดสอบและชี้นำทฤษฎีฟิสิกส์พื้นฐานครั้งใหญ่เลยนะคะ
ครับ
ถ้าเจอ WIMPs ก็อาจจะช่วยยืนยันแนวคิดเรื่อง Supersymmetry ถ้าเจอ Axions ก็แก้ปัญหา Strong ซี พี Problem ไปด้วย ถ้าไม่เจออะไรจากที่เคยคิดไว้เลยเนี่ย อาจจะแปลว่าเราต้องกลับไปทบทวนทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของไอน์สไตน์ในสเกลใหญ่ ๆ หรือเปล่า คือมันส่งผลกระทบกว้างมากค่ะ
แล้วกับความเข้าใจเรื่องจักรวาลโดยรวมล่ะครับ
อันนั้นยิ่งชัดเจนเลยค่ะ เพราะสสารมืดเนี่ยมันคือส่วนประกอบเออประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของสสารทั้งหมดในเอกภพเลยนะคะ
โห เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สสารปกติที่เรารู้จักที่สร้างดาวเคราะห์สร้างตัวเราเนี่ย เป็นส่วนน้อยมากๆ ดังนั้นการรู้ว่าสสารมืดคืออะไร มันจะทำให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์และโครงสร้างของจักรวาลได้แบบถึงแก่นเลย
เข้าใจว่าทำไมกาแล็กซี่ถึงเป็นแบบนี้ ทำไมเอกภพถึงมีโครงสร้างใหญ่ ๆ แบบนี้
ถูกต้องค่ะ มันคือส่วนประกอบหลักที่กำหนดวิวัฒนาการของโครงสร้างในเอกภพมาตั้งแต่ต้นเลย
แล้วอาจจะเปิดประตูไปสู่ฟิสิกส์ใหม่ ๆ ด้วย
แน่นอนค่ะ มันอาจจะนำเราไปไกลกว่าแบบจำลองมาตรฐาน Standard Model ที่เป็นทฤษฎีที่ดีที่สุดที่เรามีตอนนี้ในการอธิบายอนุภาคและแรงพื้นฐาน ยกเว้นแรงโน้มถ่วงค่ะ การค้นพบสสารมืดอาจจะนำไปสู่การเจอแรงใหม่ อนุภาคใหม่ หรือแม้กระทั่งอาจจะให้เบาะแสเกี่ยวกับพลังงานมืด Dark Energy ที่เป็นอีกปริศนาใหญ่มากๆของจักรวาลก็ได้ค่ะ แม้ว่าสองอย่างนี้จะต่างกันนะคะ
น่าสนใจมากเลยครับ แล้วตอนนี้การล่าหาสสารมืดนี่เขาทำกันยังไงบ้างครับ เราจะไปตรวจจับสิ่งที่มองไม่เห็นได้ยังไง
เขาก็พยายามกันหลายวิธีมากๆค่ะ ทำควบคู่กันไปเลย อย่างแรกคือการตรวจจับโดยตรง อันนี้คือพยายามจะจับตอนที่อนุภาคสสารมืดมันวิ่งมาชนกับสสารปกติในเครื่องตรวจจับเราจริง
แต่เมื่อกี้บอกว่ามันแทบไม่ชนอะไรเลยนี่ครับ
ๆ ใช่ค่ะ โอกาสน้อยมากๆ มากๆ เขาเลยต้องสร้างห้องทดลองที่ใหญ่มาก แล้วก็ต้องไวมากๆ แล้วก็ต้องเอาไปไว้ในที่ที่เงียบสุดๆ คือลึกลงไปใต้ดินเป็นกิโลเมตรเลยค่ะ
อ๋อ เพื่อหนีสัญญาณรบกวนอื่น
ใช่ค่ะหนีรังสีคอสมิกจากอวกาศหนีรังสีจากพื้นโลกเอง เพื่อให้ถ้ามีสัญญาณอะไรเกิดขึ้นมันมีโอกาสสูงที่จะมาจากสสารมืดจริง ๆ อย่างเช่นที่ China Jinping Underground Laboratory ที่จีน หรือห้องทดลองอื่นๆทั่วโลก
เหมือนพยายามฟังเสียงกระซิบในพายุเลยนะครับเนี่ย
<laughs> ประมาณนั้นเลยค่ะ ยากมาก อีกวิธีคือการตรวจจับโดยอ้อม
อันนี้เป็นยังไงครับ
อันนี้คือแทนที่จะรอจับตัวมันตรงๆ เราก็มองหาสัญญาณผลพลอยได้ที่อาจจะเกิดจากสสารมืดแทนค่ะ เช่น ถ้าอนุภาคสสารมืดสองตัว สมมุติว่าเป็น วิมป์ มันบังเอิญชนกันแล้วสลายตัว มันอาจจะปลดปล่อยอนุภาคอื่นที่เรารู้จักออกมา เช่น รังสีแกมมาพลังงานสูง หรือนิวทริโน
เราก็ไปดักดูอนุภาคพวกนั้นแทน
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะมองไปยังทิศทางที่คาดว่าน่าจะมีสสารมืดอยู่หนานแน่นมาก ๆ อย่างเช่น ใจกลางกาแล็กซีของเรา หรือในกาแล็กซีแคระใกล้
อืม
ๆ แล้วก็ยังมีการใช้เครื่องชนอนุภาคขนาดใหญ่อย่าง แอล เอช ซี ที่เซิร์นด้วยนะคะ
อันนี้คือพยายามสร้างมันขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ ลองเร่งอนุภาคที่เรารู้จัก เช่นโปรตอน ให้มีพลังงานสูงมากๆ แล้วเอามาชนกัน เผื่อว่าในการชนนั้นมันจะมีพลังงานมากพอที่จะสร้างอนุภาคใหม่ๆ ที่อาจจะเป็นสสารมืดออกมาได้ แล้วเราก็ดูว่ามีพลังงานหรือโมเมนตัมบางอย่างหายไปหรือเปล่า ซึ่งอาจจะแปลว่ามีอนุภาคที่มองไม่เห็นหนีออกไป
แล้วก็มีการใช้กล้องโทรทรรศน์สังเกตการณ์ด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ อย่างกล้องโทรทรรศน์อวกาศยูคลิดที่เพิ่งปล่อยไปไม่นานนี้ เป้าหมายหลักอย่างหนึ่งของมันเลยคือการทำแผนที่การกระจายตัวของสสารมืดในเอกภพอย่างละเอียดมากๆ โดยอาศัยการวัดผลจากเลนส์ความโน้มถ่วง ต่อรูปร่างของกาแล็กซี่ไกลๆค่ะ
โหทำกันหลายทางมาก ๆ เลยนะครับ
ต้องทำทุกทางเลยค่ะ เพราะเรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่
ทั้งหมดนี้ก็สรุปได้ว่าเอ่อจักรวาลที่เราคุ้นเคย ที่เราเห็นที่สร้างจากอะตอม โปรตอน นิวตรอน อิเล็กตรอนเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่แค่ส่วนเล็ก ๆ เท่านั้นเอง
แค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งค่ะ ส่วนใหญ่จริง ๆ แล้วมันซ่อนอยู่
และส่วนใหญ่ที่ว่าเนี่ยก็ยังเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังพยายามไขกันอยู่ ซึ่งมันท้าทายความเข้าใจพื้นฐานสุดสุดๆของเราเกี่ยวกับธรรมชาติเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แล้วมันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยนะคะว่า ถ้าสสารมืดมันเปรียบเหมือนโครงสร้างที่มองไม่เห็น ที่ค้ำจุนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นในจักรวาลนี้เอาไว้ การค้นพบว่าธรรมชาติที่แท้จริงของมันคืออะไรเนี่ย มันจะไม่ใช่แค่พลิกหน้าประวัติศาสตร์ฟิสิกส์นะคะ
ครับ
แต่มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราต่อความเป็นจริง ต่อจุดกำเนิดและอาจจะรวมถึงชะตากรรมของเอกภพเราไปอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้ มันจะเป็นยังไงกันแน่นะ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าติดตามมาก ๆ ครับ ว่าคำตอบนั้นจะพาเราไปเจออะไรต่อไป แต่คำถามสำคัญที่ยังไม่มีใครตอบได้จริง ๆ จัง ๆ เลยก็คือ มันคืออนุภาคอะไรกันแน่ มันมีคุณสมบัติยังไง แล้วก็ทำไมทำไมมันถึงไม่ค่อยจะทำปฏิกิริยาอะไรกับสสารปกติอย่างเราเลย การไขปริศนาข้อนี้ได้เนี่ยอาจจะนำไปสู่การค้นพบแบบว่าฟิสิกส์ใหม่ๆ ที่นอกเหนือไปจากความเข้าใจปัจจุบันของเราไปเลยก็ได้ครับ ซึ่งตรงนี้แหละคือพรมแดนความรู้ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในวงการฟิสิกส์ดาราศาสตร์ตอนนี้เลยครับ
อืม น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ ถ้าเกิดว่าสสารมืดมันมีอยู่มากมายรอบตัวเราจริง ๆ อย่างที่ข้อมูลบอก บางทีมันอาจจะส่งผลกระทบอะไรบางอย่างกับชีวิตประจำวันของเรา ในแบบที่เราไม่เคยสังเกตเห็นหรือไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ เป็นเรื่องที่แบบชวนให้กลับไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ